นี่เป็น episode สุดท้ายในการทำเครื่อง Broadcast and Recorder สำหรับใช้ในห้องผ่าตัด จริงๆ เราทำเองก็ได้ ซื้อก็ได้ หรือแม้กระทั่งมีตัวที่เป็น Finish Good สามารถนำมาใช้ก็ได้ ปัจจุบันมีดีกว่านี้อีก เป็นเครื่องที่ทำ Broadcast อย่างเดียว สามารถเอาภาพส่งขึ้นไปบนเหมือน Cloud System ทุกคน login เข้าไปใน Cloud แล้วสามารถประชุมแล้วก็โต้ตอบกันได้ ไม่แค่ภาพและเสียงยังโต้ตอบทางด้านการเขียนการ drawing การบอกตำแหน่งได้อีกเนี่ยในโอกาสหน้าเราจะมาทำ episode อีก episode หนึ่งเกี่ยวกับเครื่องที่ทำ broadcast อย่างเดียว วันนี้เครื่อง พี ซี ที่เราทำประกอบแล้วมาเป็น Recorder แล้วก็ในการ broadcast ก็คือ broadcast เราก็ใช้พวก Zoom ใช้พวก Facebook Live ใช้พวก YouTube Live ไปทำ broadcast ในขณะเดียวกันมันก็สามารถ record ได้ที่ สี่ สี่ Channel นะครับใน สี่ Channel เนี่ยเรามองมุมเนี้ยตอนนี้เรา Input หลังจากประกอบเราลง driver จาก Elgato ที่ให้มาเป็น สี่ Input แบบ Full เอช ดี แล้วก็มี Input หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาแล้ว double click ที่ตัว driver ของมัน ใน driver ของมันเนี่ยถ้าใครไปหน้าจอมันจะมีโปรแกรมหลังจากที่ดาวน์โหลดจาก Elgato เว็บไซต์แล้วมันจะมี โฟร์ เค Capture Utility พอ double click ปุ๊บ มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันขึ้นมาหนึ่งตัว ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้มันสามารถเลือกซอสได้ว่าอ้าวคุณจะเอาซอสจากภาพหนึ่งเข้านะ ซอสจากภาพสองเข้านะสามเข้านะ หรือเลือกทั้งหมดในเวลาเดียวกันไอตัวโปรแกรมเนี่ยมันสามารถเลือกได้และก็ record ได้นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดต้องการเปิด Facebook Live หรือ YouTube Live เราก็สามารถที่เอาภาพทั้งสี่ภาพเข้าไปใส่ได้เนี่ยเรามีจำลองให้ดูจากหน้าจอจริงๆนะครับเนี่ยแต่หน้าจอจริงๆเราสามารถนำภาพทั้งสี่ภาพผ่านไป เราจะเลือกจากตัวไหนก็แล้วแต่ เลือกจาก พี ที แซด ที่เป็นกล้องมันก็จะขึ้นหน้าจอ อย่างเดียว หรือมันเลือกจาก Android Box เรามี Android Box เพื่อเป็นอีกหนึ่ง Input ตอนนี้เรามีสี่ Input เรามีเครื่อง Recorder อะไรกับเครื่องซอฟต์แวร์ พี ซี แล้วกันนะ พี ซี หนึ่ง สองตัว Android Box หนึ่งตัว กล้องหนึ่งตัว แล้วก็สามารถเอาภาพ ทั้งสี่ภาพเข้าไปอยู่ในซอสซอสเดียวกันได้นะครับนี่คือ ซอฟต์แวร์ซึ่งใช้งานได้ง่ายมากโดยการที่ สัญญาณที่เป็น Input ทั้งหมดต้องเป็น Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะมันสัญญาณที่เข้ามาผ่านตัว Elgato Caplink Pro ซึ่งเป็น พี ซี ที่เราประกอบขึ้นจากครั้งที่แล้ว ตัวนี้อย่างที่บอกอะ สามารถใช้งานที่ outdoor ได้ หมายความว่าคุณเอาไปใช้ด้านนอก นอกออฟฟิศมันไม่ใหญ่โตมากนักมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็ ซอฟต์แวร์ก็อย่างที่บอกอะมันมากับตัวการ์ดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ ซี ดี เนี้ยเดี๋ยวนี้เขา ให้ไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะตัวมันก็อย่างที่บอกกว่าจะประกอบได้นี่ก็หมดไปหลาย episode เหมือนกันนะ ดูว่าร้อนไหมแต่เปิดถ้าถ้าเปิดไม่มีไม่ระบายลมมันจะร้อนมาก มันมันจะควรจะมีเครื่องระบายลม หรือทำให้ลมผ่านได้ flow มันจะทำให้อุณหภูมิตรงนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงาน จริงๆ ยิ่งร้อนเนี่ยถ้าถ้าเป็นเครื่องยนต์นะยิ่งดี แต่พวกอุปกรณ์ Computer นะยิ่งร้อนมันจะถึงอุณหภูมิหนึ่งเช่น ไม่เกิน หกสิบห้า องศา เจ็ดสิบ เดี๋ยวมันอาจจะตัดไปอัตโนมัตินะครับ มันมีเทอร์โมสตัตอยู่ข้างในอ่ะคราวนี้อันที่บอกไอ้ตัวนี้ สี่ Input เข้า Elgato แล้วหลังจากนั้นก็มาเปิดซอฟต์แวร์ ในซอฟต์แวร์ก็ Record สี่ Input และสามารถทำ Broadcast and Record ได้ในเวลาเดียวกัน ในขณะนี้เราทำกัน Recorder อยู่มันมี สี่ ตัว แล้วเราก็จะทำการ Broadcast แต่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ Broadcast ตอนนี้เรา Record อยู่ ภาพทุกคนเห็นจะเป็นภาพทั้ง สี่ ซอสเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะทำสี่ซอสเนี่ยไปออก Facebook หรือ YouTube Live ว่า สี่ ซอสเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวไปลองดูนะครับ อ่ะตอนนี้เรากำลังต่อ ซอฟต์แวร์ หรือเราใช้ key ของ Facebook มาทำ Facebook Live โดยเอาสัญญาณที่ Capture ตัวที่มี สี่ ซอสเพื่อจะไป broadcast ทั้ง สี่ ช่องในเวลาเดียวกันเลยอลองดูเป็นยังไงบ้างนะครับ Facebook Live ผ่านระบบเขาเรียกว่า Broadcast and Record เป็น พี ซี ที่เราประกอบขึ้นมาเพื่อใช้ในวงการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุม ห้องผ่าตัด ห้องอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีสัญญาณ in output เพื่อจะมาเข้า input output เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้า input ที่เป็น สี่ ซอสเพื่อเอาภาพมาบริหารด้วยการ Record and Broadcast ในเวลาเดียวกัน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลัง Record ด้วย แล้วก็มีทำการ Broadcast ไปใน Real Time ขณะเดียวกันว่าสิ่งที่ที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ใดๆ นอกจากตัว พี ซี ตัวหนึ่งที่นำเอาสัญญาณ Input เอามาจาก Surgical Lamp Endoscope หรืออะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็มา Record ลงเครื่องเป็นวิดีโอ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไป broadcast ใน Facebook ซึ่งขณะนี้เราใช้ Facebook ของอาจารย์สุกเกษมแพรมณีอยู่นะครับ เป็นการ broadcast นะครับทุกคนไม่ต้องตกใจเกิดอะไรขึ้น อันนี้อย่างที่บอกอะขบวนการที่เราผ่านมาตั้งแต่ episode หนึ่งจน episode เจ็ดเราใช้เวลา สาม เดือนในการหาวิธีการนำเสนอว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งทางอาจารย์หรือมหาลัยหรือทางคณะแพทย์อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการประกอบเครื่องมาเพื่อทำอะไรกันทำการถ่ายทอดหรือบันทึกในเวลาเดียวกันมีทางเลือกอะไรบ้างนี่ทางเลือกที่หนึ่งนะครับทางเลือกที่สองที่เราจะพูดในครั้งหน้าเรื่องการ record อย่างเดียวเลย มีเครื่องมืออุปกรณ์ในการ record ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องเอ็กซเรย์เครื่อง Monality เครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มี output เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เราสามารถ record เป็น Full เอช ดี เอาภาพ Capture และ Record ส่งเข้าไปในระบบ PACS ได้ นั่นเป็นอีกอีกเรื่องนึงที่เราจะพูดถึง ส่วนเรื่องที่ สาม เรื่องสุดท้ายน่าจะทำกันอีกอีกสักพักหนึ่งก็คือเรื่อง Product ของ Barco เรียกว่า Nexit Light Nexit Light ก็คืออุปกรณ์เป็นกล่องเหมือนอุปกรณ์ที่เราทำอย่างนี้เลย มี สี่ สัญญาณ Input เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เสร็จแล้วก็เอาภาพที่ได้เนี่ยส่งไปที่ระบบคลาวด์และระบบคลาวด์ก็ เขาเรียกว่า ทำการถ่ายทอดในระบบ cloud หลังจากระบบ cloud ที่มันถ่ายทอดเสร็จแล้วเราก็ให้นักเรียนแพทย์หรืออาจารย์หรือมีการประชุม login เข้าไปในระบบ cloud แล้วทุกคนก็จะทำ interact กันได้หมายความว่าไม่ใช่แค่พูดกับฟังหรือแสดงออก มันยังเขียนกันได้ด้วย เขียนระหว่างกันด้วยไม่ใช่แค่พิมพ์นะเขียนด้วยอ่าเช่น ถ้าอาจารย์แพทย์กำลังสอนว่าผ่าตัดตรงนี้นะ รับปากกาขีดตรงนี้อ่าหรือเป็นรูปมีดเลยขีดตรงนี้ แล้วในภาพ interact ทุกคนก็จะเห็น overlay ขึ้นมาอีกอีกอีก layer หนึ่งบนวิดีโอว่าให้ตัดตรงนี้นะอ่าซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากในระบบการถ่ายทอดของ Barco Live นั่นนั่นคืออีก episode หนึ่งเร็วๆนี้นะครั้งหน้าเราจะมาอัด record อย่างเดียวว่ามีเทคโนโลยี record ได้บ้าง ซึ่งไม่ต้องไปใช้ อุปกรณ์ที่เป็นราคาแพงต้องโหต้องเป็นข้างด้านการแพทย์ต้องเป็นเหมือนมีฮาร์ดดิสก์ตัวเดียว record ที่เราจะพูดถึงในอนาคตเนี่ยเราสามารถ record ในห้องผ่าตัดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเรียกว่า ความจุไม่จำกัด แล้วสามารถเอาภาพบางส่วนที่เล็กที่ได้ capture แล้วเอาไปส่งในระบบ PACS ได้โดยการดึง work list มาแล้วก็ save ภาพไปในชื่อคนไข้นะแล้วก็ส่งกลับไปเลย ซึ่งมันแบบ ภาษาอังกฤษ beautiful มาก มันเป็นสุดยอดมากเทคโนโลยีของตัว recorder นะและอีกตัวหนึ่งก็คือ Nexit Light นะจำสองเรื่องนี้ไปก่อนที่เราจะพูดถึงในอนาคตนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนขอบคุณมาก สวัสดีครับ